แฟนคลับมีป้ายแบบโมเต้ยฝากแนนด้วย ตอนเนี้ยแนนฝากเต้ยด้วยเต้ยแย่อยู่
Fail อยู่ fail อยู่
เออดิ
เลิก fail เลยเลิก fail โหฟุกวันนี้แบบก่อนโชว์แบบฟุกเอ้ยฟุกปลุกแบบ
ฟูโก้แย่ใช่ไหม
ฟุกแย่มากฟุกแบบ
เต้ยก็แย่
หน้าแย่เลยบอกฟุกใจเย็นค่อยๆทิ้งไว้ก่อน ถ้าโชว์เสร็จเราค่อยมาคิดอีกทีนึง อะไรก็ว่าไป
ไม่ใช่ว่าเต้ยไม่เว่นนะ เห็นว่าเว่นแต่ไม่รู้จะพูดอะไร
เต้ยเห็นเห็นหน้าเต้ยเห็นหน้าเต้ยแล้วเห็นหน้าเต้ยแล้ว
แกตอนนี้ฉัน
ไม่เห็นหน้าเต้ยตอนขึ้นเวทีแล้วด้วย
วันนี้แนนเลยไม่วนเวอร์เลยล่ะเจอหน้าเต้ยเข้าไป
แต่ชอบวิธีเต้ยมาก
ฮะ
ที่ใช้คะแนนชอบวิธีเต้ยมากยอม
ที่ฉัน ที่ที่ฉันที่ฉันบอกเต้ยตอนนั้นอะคุยกันบอกว่าถ้าถ้าเจอแนนหรือหงหยกนะเราต้องแยกมันก่อนต้องแยก
ใช่เลย
เออ
ซีนมัน
มันจะได้ไม่เป็นไร
ดูสิทุกคน
ก็เหมือนเหมือนเดิมแหละมั้ง เออ ลุกให้ลุกให้เต้ยหน้าเต้ยไม่รอ
ไม่รอจริง แต่แกต้องดูแลฉันดีๆนะ
โอ้โห ฉันพูด
ฉันจะดูแลแกถ้าแกดูแลฉัน
ฉัน ฉันพูดเลเวล แบบปกติของฉันแบบเต้ยแก ฉันไม่เอาเลเวลนี้แล้วนะวีคเนี้ย
แต่ไม่มีไม่ใครคิดว่าจะดูแลฉันบ้างเหรอคิดว่าฉันแบบ โอเคใช่ไหม
ใช่แกโอเค
ฉันรู้สึกว่าแก
โอ้ทำไมทุกคนเขาไม่ดูแลฉันเลยอ่ะ
ทุกคนคิดว่าฉันโอเค
ฉันแข็งแรงเกินไปเหรอ
หรอ ตอนแรกก็ไม่มีใครดูแลฉันจนมาตอนเนี้ยฉันต้องการแล้วแหละฉันบอกทุกคนว่าขอเถอะดูแลฉันหน่อยนะ ฉันแย่แล้ว
นี่ไงฉันดูแล
ดูแลกันละกันไง
ไม่มีใครดูแลฉันเลยเหรอ
ฉันดูแลเธอไง
เออ
จริงเหรอเธอจะดูแลฉันจริงๆเหรอ
ดูแล
ฉันดีใจ
ดูแลทุกคน
นี่
ฉันได้ไม่วันเวอร์เฮ้ยเสียง
ยกเว้นตัวเอง
แบตหมด
เสียงแบตแนนนะเพราะว่าเมื่อกี้น้ำมันเปียกอะ
อืม
เรากลัวมันเจ๊ง
ดูแลทุกคนยกเว้นตัวเองใช่ไหมเต้ย
เออใช่
เพราะตัวเองให้คนอื่นดูแล
ใช่ จริง อือหือ
ลมไม่สะอาดไม่เป็นไรเนาะ
ปากลอกใช่ไหม
แกดูฉันเป็นตัวอย่าง
ฉันเห็นแกเป็นตัวอย่างตั้งแต่วีคแรกอะ
สิวมันขึ้นจนมันแบบเออฉันไม่ขึ้นแล้วขี้เกียจขึ้นมาแล้วล้างไม่เคยเอี่ยมเลยสักวันเนี่ย
เหมือนฉันเลยแกสิวกลัว
ตอนแรกมันก็ขึ้นเยอะเลยนะสักพักมันคงขี้เกียจขึ้น
โอ้ ยแม่ผิวมันดกแต่ละวันเลยอ่ะ
แกรักษาอ่ะ
ฮะ
แกรักษาสิวอ่ะเดี๋ยวมันหายเอง
บอกเลยว่าฉันเป็นคนที่ใช้เวลากับการล้างหน้านานมาก
ฉันปงอ่ะ เดี๋ยวมันก็หายเอง
เออเลิศ
แต่ฉันไม่เคยไปบีบมันเลยนะมันจะเป็นรอย
พี่เบลมือน้องเป็นไรไม่รู้อ่ะใครบีบน่าเกลียด
เมื่อกี้ใครอ่ะ
เป็นปืนแบบลอกๆไปบีบเลย
มากฉันเอง แกขอยืมที่ล้างหน้าหน่อยได้ไหม
เออพี่เป็นเหมือนกันตอนนั้นอะลองทาครีมเอาแล้วหายเปล่า เอา
แนนแกอย่าช้าดิ
โอ้ยขอโทษด้วยนึงอย่าเพิ่งเร่งเราฉันสิ
เพื่อน เปลี่ยนเสื้อผ้าป่ะ
เร่งเราฉัน
เอ๊ะ
อือหือ ฉันว่านะฉันต้องล้างอีกประมาณหลายรอบ
ฝากอะไรอ่ะ
เออ
ฉันฉัน
ขอให้ผมยาวกว่านี้เถอะ